สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านสวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็น คลิปนะครับเด่นบนสูตรที่8นะครับวันนี้วันที่20นะฮะ20 พฤษภานะครับ2563ก็จะเป็นเด่นบนสูตรที่8นะครับประจำงวดวันที่1มิถุนายน2563 lottery thai นะครับทุกท่าน สูตรนี้ก็ เดินมา2 4 6 8 9 งวด 10 งวดนะครับ เรามาดูวิธีการหาเลขเด่นบนกันนะครับ ผมใช้หลักหน่วยบนนะฮะหน่วยบนบวกกับ10ล่างบวกกับหน่วยล่างนะครับ เดี๋ยวกันนะฮะ รู้สึกว่าจะโยงผิดนะครับตัวนี้นะครับทุกท่านโยงผิดนะ หน่วยบนหน่วยล่างนะครับท่าน รู้สึกว่าจะโยงผิดนะฮะไม่เป็นไรนะครับ ก็จะได้3บวก2นะครับเท่ากับ5นะฮะ5นับเพิ่มเป็น6 7 3ตัวนะฮะเด่น3ตัว เด่น3ตัวนะครับเด่น3ตัว เด่น3ตัวนะครับ มา1ถึง2ตัวนะครับ มา1ถึง2ตัวนะฮะตามสถิตินะครับ อย่างเช่นงวดแรกนี้ก็เด่น5 6 7นะครับผลรางวัลก็ออก งวดนี้ออก5 2 2นะฮะ5 2 2นะครับ ก็เข้านะครับเนี่ยเข้า1ตัวนะครับหลักร้อยนะฮะ เข้า1ตัวนะครับ งวดต่อมา ได้2บวก8นะครับ2บวก8เอ้ย2บวก1นะฮะ2บวก1โทษที ตัวนี้นะครับ2บวก1นะฮะเท่ากับ3นับเพิ่มเป็น4เป็น5นะครับเด่น3ตัวนะครับ งวดนี้ผลรางวัลออก924นะครับ924 924เข้าที่เลข4นะครับ ต่อไป ได้4บวก7นะครับ4บวก7เท่ากับ11นะฮะ11แล้วก็ เฉพาะหลักหน่วยคือ1นะฮะ นับเพิ่มเป็น2และ3เด่น3ตัวนะครับ งวดนี้ผลรางวัลออก541นะครับ541ก็เข้าที่เลข1นะครับทุกท่าน ต่อมา5 4 1นะครับได้เลข1กับเลข1นะครับ1บวก1เท่ากับ2นะครับ นับเพิ่มเป็น3เป็น4นะครับเด่น3ตัวบน2 3 4นะฮะ2 3 4งวดนี้ผลรางวัลออก7 7 4นะครับ7 4ก็ เข้าที่เลข4นะครับ ต่อไปนะครับ ได้4บวก8นะฮะ4บวก8 4บวก8เท่ากับ12ได้เด่นคือ2 3และ4นะครับเด่น3ตัว บนนะฮะ งวดต่อมาผลรางวัลออก227นะครับ227ก็เข้าที่เลข2นะครับสูตรนี้2ตำแหน่งนะฮะ ต่อมาได้7บวก6นะครับ7บวก6เท่ากับ12เอ้ย13นะฮะ ได้3 4และ5นะครับเด่นบนในงวดถัดไปนะฮะ งวดต่อมาผลรางวัลออก งวดนี้ออก403นะครับทุกท่าน403เข้าที่เลข3กับเลข4นะครับ2ตัวนะครับงวดนี้มา2ตัวนะฮะ4กับ3นะฮะ ต่อไป สูตรได้3บวก4นะครับ3บวก4เท่ากับ7นะครับนับเพิ่มเป็น8เป็น9นะครับเด่น3ตัวบนนะฮะ งวดนี้ผลรางวัลงวดนี้ออก938นะครับ938เข้า8กับ9นะครับงวดนี้ทุกท่านนี่9กับ8นะครับมาอีกแล้ว2ตัวนะครับ ต่อมา งวดต่อมาได้3บวกเอ้ยได้8บวก8นะฮะได้8 8บวก8นะครับเท่ากับ16นะครับ เด่นตัวเลข6 7และ8ตามลำดับนะครับทุกท่าน งวดต่อมาผลรางวัลออก446นะฮะ446เข้าที่เลข6ใช่ไหมฮะนี่เลข6นะครับ1ตัว ต่อไป สูตรได้6บวก7นะครับ6บวก7ได้13นะฮะ13ได้3 4และ5นะครับเด่น3ตัวบนในงวดถัดไปนะฮะ3 4และ5ผลรางวัลงวดที่ผ่านมาล่าสุดออก095นะฮะ095ก็เข้าที่เลข5นะครับวันนี้ ข้ามมา3งวดก็ยังเข้าอยู่นะครับสูตรนี้อ้าวเรามาดูงวดวันที่1มิถุนายนนะฮะ ได้5บวก2นะครับงวดนี้ได้5บวก2คงที่เท่ากับ7นะฮะ8และ9นะครับเด่น3ตัวของเราคือ7 8และ9นะครับวันนี้ก็มารอผลกันนะครับ รอผล วันที่1 1เดือน6นะครับทับ63 1เดือน6ทับ63ก็มารอผลนะครับว่าจะมาหรือไม่อย่างไรจะเดินต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับขอบคุณครับ